มันล็อกแบบแน่นมากนะครับ
สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ
ใช้งานไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าตัว
power bank นะครับ 6,800 มิลลิแอม
คลิป
power bank Grip
ที่หนีบของมันเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจะมีการล็อกเกิดขึ้นพอมีการล็อกปุ๊บมันก็จะมีการหมุน
เป็นของยี่ห้อ Ulanzi หรือ Ulanzi นี่นะครับเนี่ย
ก็อันนี้คือข้อเสียคือมันแกะน้ำถ้าสมมติคุณไปโดนละอองหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะมีการช็อตได้
ยี่ห้อนี้ เป็นรุ่น BG-2 นะครับเป็นรุ่นใหม่
นี่คือข้อเสียของ VG2 นะแต่ถ้าสมมติเป็น BG1 เนี่ย
วันนี้ ใส่กับพวก
ถ้าคุณปิดตรงนี้คุณปิด
กล้อง GoPro
ไม่ใช้งานมัน
แล้วก็โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนทั่วไปที่เป็น
มันก็กันน้ำได้ระดับหนึ่ง
Type C นะครับอันนี้จะเป็นสาย USB มาให้นะครับ
ซึ่งฝาปิดตรงนี้มันจะมีเส้น เล็กๆตรงนี้
เวลาชาร์จก็ใช้ตัวนี้เสียบกับ
พอเส้นเล็กๆปุ๊บเนี่ยมันก็ แกะออกมาได้
อะแดปเตอร์มือถือ
แกะออกมาปุ๊บมันก็อยู่ในไหนอันนี้ก็ดีนะครับ
ชาร์จได้เลยนะครับ เวลาใช้งานก็เอาฝั่งนี้เสียบตรง
สะดวกขนาดนั้นนะครับที่ว่าที่มันแกะปุ๊บเนี่ยมันก็แกะตรงนู้นแกะตรงนี้ได้
นี้แล้วก็ อันนี้ก็เสียบกับโทรศัพท์มือถือหรือ กล้อง GoPro ได้เลยนะครับ ถ้าใส่กับกล้อง GoPro ก็จะมีอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับ
ได้ชาร์จได้ปกติ และข้อดีของตัว BG2 ก็มีประมาณนี้ถ้าสนใจก็สอบถามมาได้ถ้าว่าชอบกดไลค์ผมด้วยครับ
นี่ครับ ใส่กับตัวนี้ได้เลย เนี่ย ใช้กับกล้อง GoPro ได้เลยนะครับอันนี้
อยากจะเอาตัวเองถ้าตัวคุณ subscribe ที่กด
เป็นแบบธรรมดานะครับอุปกรณ์เสริมไม่ได้แถมมาในกล่องนะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่สวัสดี
แล้วก็
มาเจอ
ใช้กับเคสแบบนี้ได้นะครับนี่เคสแบบเนี้ย เคสที่ใส่กับกล้อง GoPro อันนี้เป็นเคสของ GoPro ก็เป็นเคสเหล็กนะครับ ตัวเนี้ยแข็งแรงใช้ได้ เนี่ยก็เอา กล้อง GoPro มาใส่ เข้าไปข้างในเนี่ยตรงนี้ อันนี้ก็ใช้งานถือไปได้เลย นะครับนี่จะสลับทางว่าใส่ไมค์ก็ได้ อันนี้เป็นเคสของ GoPro เคส GoPro จะมีหลายแบบนะมี GoPro 9 GoPro 8นี่ใส่กับโทรศัพท์ก็ใส่แบบนี้ได้ ตัวนี้โทรศัพท์มาใส่นี่นี่ อันนี้เป็นตัวหนีบแบบธรรมดานะครับราคาถูกๆถ้าแบบดีๆกว่านี้ก็อาจจะ100 200อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบหมุนเอานะฮะหมุนเอาไม่ต้องมาดึงอย่างเงี้ย อันนี้แบบธรรมดาใช้กับ โทรศัพท์ทั่วไปได้นะครับ ใช้กับโทรศัพท์ก็ได้ประมาณ8 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับ ใช้กับ GoPro ก็ได้ประมาณ6ถึง4เอ้ย4ถึง 6 ชั่วโมงนะได้แน่นอนนะครับตัวเนี้ย2,000เอ้ย6,800 มิลลิแอมนะครับ power bank grip ตัวเนี้ย ใช้งานง่ายพวกนี้ก็ที่ใส่กับขาตั้งกล้องได้ทั่วๆไปนี่เป็นสกรูตรงนี้ เสียบกับขาตั้งกล้องได้เลยนะครับ แล้วก็หรือจะซื้อไอตัวที่เป็น3ขาก็จะตั้งบนโต๊ะได้อีกนะครับผม คุ้มครับราคาไม่เกิน1,000 บาทนะครับผม สวัสดีครับ